เอาล่ะ วันนี้เราอยู่กันกับ พี่ก้า เอ๊ะ ช่างแม่งละเลิกเลิกฟิวชั่นละมึงมึงมายืนเรียงตัวกันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแนะนำกันก่อนว่าแต่ละคนชื่ออะไรกัน เอาล่ะ วันนี้เราก็อยู่กันกับผมนะครับ
ไอ้
แล้วก็ไอโอม ตัวดำๆ แล้วก็พี่ก้าก็กุล็อก ส่วนเอ่อไอจริงก็คือใส่ชุด
จริงจริงก็กลายเป็นพระเจ้าใส่ชุดเกียอะไรไม่รู้ไปเนี่ย
พี่เซียนนะฮะ เออ แล้วของสี่ก็เป็นเฮ้ยเฮ้ยเอาเอางี้นะเว้ย
ปฏิเสธอยู่เนี่ย
ไอโอมอ่ะมันเคยเล่นมาก่อนแล้วเว้ย แต่ว่าไอโอมมึงห้าม spoil นะเว้ย
อ่า โอ้คนรู้ก็มีอยู่ตั้งสามคนน่ะ
เอ้า
กูก็รู้แล้ว
เอาเหรอ เอากูยังไม่เล่นอยู่คน
<chuckles>
ใช่เล่นกันมาแล้ว
เดียวเหรอ
ยังไม่ได้เล่นคนเดียว
เออไม่ได้เล่นอยู่คนเดียว
อุ้ยโคตรหรูอะเครื่องบินส่วนตัว เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินดิเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เขียน กามไม่เขียนเมา
ผมผมโหลดผมโหลดแค่เอฟอยู่แค่สองเปอร์เซ็นต์เองรอรอแป๊บนึงผมโหลดแค่สองเปอร์เซ็นต์มึงใจเย็นมึงใจเย็นดิ
เฮ้ยทำไมอ้อจะ
โว้ย
ไอ้หูผมหูหู
กูจะมีเสียงไหม
ใจเย็นใจเย็น โอม
โอ้ผมอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้มัน frame frame rate เหลือที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอม โอม โอมมึงรอ มึงรอ พี่ก้ากับชิงก่อนดิ
frame rate เหลือยี่สิบห้า
ก็ก็รออยู่เนี่ย
เนี่ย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 ไอชิงมาแล้วเนี่ยเหลือพี่ก้าเนี่ย
กูแค่มาเดินเล่นกิ่งไม้
เออพี่ก้ามาละมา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 ไปไปกันเลย
แฮชแท็กแฮชแท็กกล้าเน็ตกลางฮะ
ดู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 
กูไม่โคตร speedrun เลย
speedrun เฮ้ยเรามาเรามาเล่นเพื่อเสพบรรยากาศเว้ย
ตึ๊ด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 
แต่มึงวิ่งกันเนี่ยนะ
บรรยากาศที่อะไรปัญญาอ่อนกูวิ่งรัวๆเลย
อ่าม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 า
เสียงสะท้อนใครอ่ะ
ซ้ายขวา
เสียงสะท้อนไม่ไม่ต้องถามครับมึงเดินไปเลย
เอ้า เอ้า ไม่เป็นไรแล้วคนเรามีผิดพลาดกันได้ฮะ
ไปไปก็ไม่ดีนะ
คือแบบไอโอมแบบไม่ต้องถามเขากูเดินเองกูเดินนำไปเลย
เชี่ยมีเสียงด้วย
ไอโอม
มีเสียงด้วยนี่สองครั้งแล้วนะ
การด่าไฟว่ะ
มึงเริ่มไปแล้วนะโอมกูว่าไม่ใช่นะโอม
มึงจะเอาอะไรมากกว่าคนที่เล่นนานแล้วอ่ะ
กูว่าต้องมีฉาก jump scare
แจสกรรม
นี่แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดประตูอย่าเพิ่งเปิดประตูตากล้องตากล้องตากล้องมานี่ตากล้อง
อะไรอะไร
ตากล้องคุณต้องมาถ่ายตอนมันตื่น
ไหน ไหน
อยู่นี่อะดีละ
This door is not power เราไม่มี
ยังไม่มี
ไป
power
พลังงานวะ
รอก่อนดิผมหลงทาง
แล้วเข้ามาตรงนี้
เอาไอ้เหี้ยโซ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
ได้ ไอ้เหี้ย เอ้ย
นี่นี่เราเปิด power แล้วเราเปิด
ไฮเทคจัดเลยครับพี่
power แล้ว
เราเปิดพลังงาน ลงลิฟต์เหรอ
อันนี้เป็นลิฟต์เหรอมามาลิฟต์ดิไม่อะไม่มีพลังงาน
ไม่ได้วะ ตรงนี้ปะ
งั้นอุ้ยงั้นเราก็ต้องมาตรงนี้แหละมาคุณคุณเร็วเร็วเร็วคุณตากล้องมาดูสามคืนกัน
โอเค โอเคได้ เฮ้ย
กูไปละ
ได้ ยังไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยมันมัน
ดิงดิง
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไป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 
ดิงดิง ไอ
ไอ้เหี้ยกูแตก
กูเกือบ
ไอ my
ตอนแรกตาย
ตายแล
friend
้ว
เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูกูไม่รู้อะไอ้โอมโอมโอมเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
อู้ดิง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 
ไอ้สัตว์แม่เย็ดแม่เย็ด
ดิงดิงดิงกูปิดประตูแล้วกูปิดประตูแล้ว
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
สวยสวย
ไอ้เหี้ยมันเปิดประตู
เปิดประตูได้เหรอ
เออเปิดประตูได้
โอมโอมมานี่โอมมึงมันต้องจุกมานี่มันต้องจุกมานี่
ว้ายไอ้เหี้ยหน้าห้องเลยไอ้สัตว์ ไปลองออกมาดิ
มึงต้องจุกมานี่ มึงต้องจุกมานี่มึงต้องจุกมานี่
เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้มันดังสักนิดหนึ่งก่อน เพื่อ
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อรรถรสกูไม่เชื่อ
ลงใจแตกด้วย
ไปแล้วเนี่ยกูออกมายืนด้านนอกแล้วเนี่ย คืออ่ะทุกคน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 
อะไรทุกคนไร ทุกคนไร มันมีอะไร
ทุกคน I always come back นะ
อ๋อ
เอาไป
ตะกี้กูเห็นขามันเหมือนไอ้นี่มากเลยเว้ย
ออกไปเลย
เหมือนอะไรวะ
เห็นม้าปะ
คนผมหาทางไปไม่เจอผมหลงทางช่วยด้วย
มัน อะไรวะ ชื่ออะไรวะ สปริงแท็บอะ
อ่าติงติง
สปริงบอนนี่อะ
เออใช่
เออ
แข่ง
วิ่งมาที่ทาง
อ้าวเชิดกูโดนปิดประตูแต่ไม่เป็นไรกูจู
โอ้ ไอ้สี่ เฮียสี่ขากูเลื่อนเลยแบบ
เชี่ยเสียง เฮ้ยดูผี
ไม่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 เราต้องรีบไปเว้ยถ้าไม่ไป quest มันจะไม่เสร็จ
ผีผีเปิดประตู ผีเปิดประตูผีเปิดประตู
เชี่ยผีฉลาด
ผีเปิดประตูอะ
ไอโอมไอโอม
อ่า
มาเย็นอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
ไข่เลย
โอ้มันจะเกิดที่ลิฟต์โอ้มันจะเกิดที่ลิฟต์โอ้มันจะเกิดที่ลิฟต์
เอาเหลือ
โอเครอด
อ่า
ไป
ติงติง
โอเค
แล้วมันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โอไม่มาเจอถ้าไม่ถ้าเมื่อกี้โอมันมันมันเดินมาเร็วกว่านี้มันเจอศพเลย
อย่า ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยพวกเหี้ย
มึงนี่มันเหี้ยจริง มึงนี่มันเหี้ยจริง
อย่าเปิด
เออ ไอ้เหี้ย
ใช่
ไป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 
ไอ้เหี้ยกูปิดประตูกูกูซ่อนตัวในตู้ล็อกเกอร์กู
เออ
ควรตาย
ซ่อนตัวกูซ่อนตัว
กูควรตาย
เออ
กูซ่อนตัวเอ้ย
กูควรตาย
สี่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 วิ่งกลับมาเร็วสี่วิ่งกลับมาเร็วมันไปแล้วมันไปแล้ว
แยบยนต์
ไปไหนไปไหนมันไปไหน
ไอ้ด่าง
กูซ่อนตัวแบบแยบยนต์
ตาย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  ตายตาย ตายตายตาย
กูรู้สึกกูเป็นเยวิวมากๆเลย
โอ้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 
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้กล้าตายแต่กูไม่ตายไอ้กูซ่อนตัวในตู้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เชี่ยมันมา
แล้ว
มัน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 มาแล้วเข้ามาเข้ามา
เออสี่สี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยจะคุยกันในเกมจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่คุยไม่ไม่
ไม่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 คุย
เอ้ยไม่ไม่คุยกันในเกมดิ
ไม่มีไม่มีไมค์ในเกมกู กูเปลี่ยนมันน่ารำคาญเนี่ยไมค์ในเกมน่ารำคาญกูเลยไม่ได้นี่
เดี๋ยวมันซับซ้อนอยู่
กาวิ่งไปนู่นแล้วเฮ้ยมึงจะปิดประตูทำไมเดี๋ยวไอ้ก้าวกลับมาไม่ได้
<laughs> ไม่ไม่ต้องกลับ
จะได้ไปไหมเนี่ย เราต้องไปตอนไหนอ่ะ
ไหนวะดูดูดิ เราต้องคือเกมเนี้ยมันไม่มีจังหวะเกมนี้คืออ้อ เกมนี้คือวิ่งไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เชี่ยวิ่งไปเลยว่า
โอ้ยขาสวยนะเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อย เชี่ย
เสียงดังไอ้สัส
จูเนียร์เราเราเรารอดว่ะจูเนียร์
<laughs> กูยังไม่เคยโดนเลยอ่ะ
ปิดประตูกันปุ๊บไอ้ก้ามันวิ่งไปพอดีอ่ะ
ไปเปล่าไปป่ะไปเลยเหรอ
ไปไปไปไอ้ก้าเข้าเข้าเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ ใครมันไปปิด power ห้องนี้หรอวะ
ชิบหายละ เฮ้ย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 กูยังรอด
เปิดประตูเปิดประตู
เอ้าไป
เออเย้อยู่หน้าบ้านกูเลย
อุ้ยพี่ก้าเกือบตายห่าแล้ว
แล้วจะร้อง
อะไรอ่ะ
กูทำได้แล้วกูทำให้กูทำให้กูทำให้
เชี่ยพระเจ้า
ไอ้เหี้ยปิดเลยปิดปิด
เออ
มันไปยังไปยัง
เออเออ
มันไปยังมันไปยังมันไป
มันมันมาหามันมาหา
มันไปยัง
มันกลับมาจุดเกิดเว้ย
กูเห็นมันเดินฝั่งขวาแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยยี่นี่แม่งเหลี่ยมกูผีปัญญาอ่อน
โอ้
พี่
impostor
โอ
กาทำไปทำไม ทำไปทำไมพี่ก
้
ตามทุกคน
าโอ้โห เชี่ยพี่คือแบบถ้าพี่กาถ้าพี่กาเป็นในหนังนะพี่กาไม่จะกลายเป็นตัวหักหลังเพื่อน
อยู่ลู
ต้องไปจริงๆเหรอ
แม่มึงตัวใหญ่
ค่อยๆก่อนค่อยๆขยับนะค่อยๆค่อยๆไปทีละห้องนะกูตามไปเดี๋ยวกูตามไป
เชี่ย ปิดประตูได้ปิด
ไอ
เดี๋ยวกู
ประตูได้
ออวี่ทำเอง
ตามไปเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไปบอกบอกด้วยว่าผีไปยัง
ตู
มึงฟันผีได้ปะวะ
เข้าผีเข้าผีเข้าผีอยู่ห้องแรกผีอยู่ห้องมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่กล้าพี่กล้าพี่กล้าโดน
กูตายแน่ กูตายแน่
แก้ puzzle
ห้องอะไรอ่ะห้องแอบผี
เชี่ยแอบไม่ได้เหรอห้องเนี่ย
puzzle
แอบไม่ได้แอบไม่ได้
เออไอ
รู้หน่อย
ไอ้เหี้ย
โอม
ฝากด้วยหน่อย
มึงทำให้กูตกใจ
สวัสดีจูเนียร์สวัสดีจูเนียร์เยจูเนียร์จูเนียร์หลบเร็วจูเนียร์หลบเร็วหลบเร็ว
มันมาแล้ว กูแอะอ้า
เดี๋ยวซะ
ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคพวกพวกเราพวกเราไปพร้อมกันนะพวกเราไปพร้อมกันดีกว่าเว้ย
ได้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 
มันจะได้ง่ายๆเลย
มา
แต่แต่ต้องมีคนดูผีนะ
นี่เปิดตัวแล้วใช่ไหม
เปิดประตู
เปิดประตูดิเฮ้ยเหี้ย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
มึงอยู่ไหน
เหี้ย
เปิดไม่ได้
ไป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 
แล้วใครไปขังไอ้ตีไว้ในนั้นน่ะ
ไม่ไปไปทุกคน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 เอางี้เอางี้เอางี้เราไปเป็นชุดดีกว่าคนละสอง
อืม อืม เพื่อภารกิจเว้ย
โอเคไปแล้วไปแล้วรีบเปิดประตูรีบเปิดประตู
ก็เฮียแล้วปิด
โอเคจูเนียร์จูเนียร์ไปคนละสามสองหนึ่งไปไปไป
คอยตายวะ
เฮียอะไรปัญญาอ่อนเฮียอะไรปัญญาอ่อน
เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้พวกเฮีย เปิดแล้วเปิดแล้ว
กูจะตายเหี้ย
จูเนียร์มึงไปดิจูเนียร์มึงเซตแรกไม่ใช่เหรอมึงไปดิ
จูเนียร์จูเนียร์ใจจูเนียร์กูกูอยู่ประตูสามแล้วกูอยู่ประตูสามแล้ว
จูเนียร์มึงเซตแรกไปสิเอ้า มีประตูทำไม
กูกูเห็นตาขาวๆมันเดินมา
อยู่ ประตูสามมาหากูที่ประตูสาม
รู้ก็ไม่บอกกันเลยนะพวกมึงนี่มันเหลี่ยมกันจริงๆเลย
กูขับเป็น
กูได้ X กูได้ X กูได้กูได้ขวานกูได้ขวาน
ซ่อนกูซ่อน กูซ่อนกูซ่อน
กูได้ขวาน
รอก่อนรอก่อน ตะกี้กูเห็นมันเดินมาว่ะ
กูได้ขวานนะกูได้ขวานนะ เกมเกมนี้มันสำคัญที่สติ
ตอนที่ฆ่าเพื่อนนี่
อ่า
กูซ่อนตัวกูซ่อน
มันซ่อนไม่ได้อะ
ซ่อนได้กว่าซ่อนเนี่ย
ตอนนี้พี่ก้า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 มา
อย่าอย่า
Again
ไอ้
โอ้ยโอ้ย
อย่าอะไรชี้
เอี้ย คือรักเล่ห์เหลี่ยม
บอกอย่าเด็ดขาดไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยกูมาถึง เอ้ยเอ้ยกูกูมาถึงนั่นแล้วกูมาถึงห้องคอมแล้วเอ้ยตรงตรงนี้มีนั่นด้วย
เราขอโทษ
มีทุกอย่างเต็มไปหมดเลย
ไอโอม ไอโอม
คอมห้องคอมที่พี่แก้ password ไว้ห้องคอมอ่ะ
อย่าปิดประตูดิ
ห้องคอมไม่มีที่แก้ puzzle แต่เป็นคอมสีเขียวอันนึงอ่ะ
ก
มันมีคอมสีเขียวอัน
ูนั่นแหละกูแก้ไปแล้ว
นั่นแหละไอโอมอย่าเพิ่งปิดนะโอมโอม
ใครโอนคอมระวังได้สายกูเปิดประตูตอนตอนที่กูตาย
บอกกี่รอบแล้วเหี้ยว่าอย่าไอ้สัตว์ กูเกลียดว่ามึงคือควายอ่ะ
พี่พี่กาพี่กามาห้องคอมพี่กามาห้องคอม
กูไม่เป็นไรเราเราขอโทษสิเราเราก่อนนะ
ไปไหนแล้ววะ
เป็นไรเป็นไร
ไปแล้วใช่ไหม กูไปนะ
ปล่อยว่ารูปยังไงไอ้เหี้ย
มานี่มานี่มานี่วิ่งมาวิ่งมาให้สุดวิ่งมาให้สุด
มันมามันมา กูหยิบขวานก่อน
โอเค โอเคคราวนี้คราวนี้คราวนี้เราหยิบขา
สัตว์
กู
อย่าเปิดประตูนะอย่าเปิดประตูนะ
กูมีขวาน ไอสัตว์ มึงมา
แต่มันจามไม่ได้แต่มันจามไม่ได้
เอ้า เกมดีคุณภาพดี
มันจามใส่ไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปตรงไหนต่อพี่
ไปหาไปหาพี่ก้าไปหาพี่ก้า
เออ ปล่อยว่า
ตายแน่มึงไอ้สัตว์ ประตู
กูจะตาย
เหี้ย
กูจะตายจริงๆเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่ไหวละ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเลยมีมีกูแค่ advanced player คนเดียว
ขอให้พ่อมึงถูกอย่างหนักไอ้จริง
เออเข้ามาหลบเข้ามาหลบเข้ามาหลบ
ไอ้พ่อตะโพกเลยหนักสัตว์ ขอหาเหยียดโดนปิดประตูทุกครั้งเลยไอ้สัตว์ เกลียดพวกมึงมาก
โอ้ โอ
เหี้ย้
โอ้ โอ้
มาแล้ว
ไอโอมา ไอโอม
อะไร แต่มันมันมีอีกห้องนึง หวยอะไร
โอ้
เอาโอเข้ามาให้
โอ้
ล่อมันไว้ล่อมันไว้
ไอสัตว์เอ้
โอเข้ามาแล้วโอ
ย ไอเฮียติดหัวเลย
ไอ้เหี้ย ทำไมมัน
ไอ้เหี้ย
no power วะ
ไปไหนได้ต่อ
ห้อง
ไปหาห้อง
ห้อง control ห้อง
ทำไม่ได้
เฮีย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 พี่กาพี่กา
control
ไอ้ไอ้ เกือบตายอะไรเงี้ย เกือบตาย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 
เหี้ย
มันมันมันออกไปแล้วพี่มันออกไปแล้ว
ถ้ากูเนี่ยไม่ได้โกนกูตายอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตู
โอ้กู
อ๋อ
ไอสัตว์ไม่ดอยไอตัว
ไอ้
power ใครสักใครสอยมันก็เกลียดว่าเหี้ย
ใครมาเปลี่ยนสวิตช์ไว้สัส
เอ้ยสัตว์เหี้ย
นี่ เราเรา อ๋อ
ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งแม่งก็ทำที่กับเพื่อนกูไอ้เหี้ยแม่งยืนอยู่ข้างประตูเลย
อ๋อคือไอ้นั่นพี่ เอาไว้เดี๋ยวทุกคนทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
แล้วมึงก็ไม่บอกกูว่ามึงก็มันยืนอยู่ตรงรูไหน
คือนั่นเราเราลองเราเราก็เปลี่ยนไฟฟ้าไปอันหนึ่งไหม
แม่เย็ด
เหี้ย
เราเปลี่ยนไฟฟ้าไปอันหนึ่ง
มันเปิดประตูเหี้ยเอ้ยมันฆ่ากูไม่ได้ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูได้
ฆ่ากูไม่ได้แต่ฆ่ากูได้
<laughs> ไอ้สัตว์ไอ้ล็อกเกอร์ไม่ช่วยหาอะไรเลยไอ้เหี้ย
เฮีย เออ เสียงมันไปละ
มันเป็นของเบสรูม
เฮ้ยเฮีย
<laughs>
ไอผีเฮียอย่าให้กูกรีดดิกูจะตายห่าเลยอยู่ละ
เฮ้ย
ไอส้นตีน
มันบักว่ะ ใครก็ได้ล่อมันไว้ดิ
แกแล้วไอ้เหี้ยกูน่ะแกแล้วไอ้สัส
ล่อล่อมันไว้ตรงเนี้ยแล้วก็มีคนวิ่งไปตรงนู้นหนึ่งคนน่ะเร็ว
กูแก่แล้วไอ้เหี้ยเออกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเออหัวใจ
ไอโอมโอมมึงยืนมึง
ไม่แข็ง
หัวใจ
ล่อโอ้ยเหี้ย
มัน เจ็บ
ไอสัตว์
ไอ้ควายไอ้ผีโง่
ไม่เราได้ขวานเราเราได้ขวานแล้วอ่ะเราเราได้ขวานแล้วเราต้องไปไงต่อ มึงมึงไปด้วยกันก่อนไหมไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วกูกูจะเปิดไมค์ไอ้สีนะถ้าไอ้สี
ไอโอมไอโอมกูเจอมุมแอบแล้วเว้ย แต่กูจะไปเปิดไฟให้
เปิดไฟตรงเนี้ย
ก็โอเค ในที่สุดไอ้สีก็เงียบ
เอ้าถูกปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นเองเดี๋ยวพี่เล่นเองอันนี้อันนี้พี่ก็เล่นอยู่นี่ไงเฮ้ยผิดไม่เอ้ยถอยดิ
เออ
กะ
เออเอ้า ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
เฮ้ยถอย ถอย เคยได้ละไปดิไปไปไปที่ control room
ไป control
เอ้ย control room control room control room แค่นี้ control room
ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างหน้าห้องเราเลย
ใช่
ประตูก็เปิดเร็วๆหน่อยดิ
อ้าวเหี้ยแม่เหี้ยกูปีนแล้วไม่รู้อะไรเหี้ย
หน้ามันซูมออกแล้วเหี้ย
พี่กาพี่กาเข้าไปในลูกเข้าไปในลูก
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมา control room ดิเหี้ย
ขอความโทษอย่าง
ไปพายำทุบ
มานี่พี่ก้าพี่ก้ามามามาตรงแถวห้องคอมอ่ะคอมคอมพี่ก้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาทาง
ไอ้โอ้ พี่ขอกอดหน่อยเมื่อกี้มันตายต่อหน้ากูเลยเหี้ยโอมอ่ะ
ใจกันนะใจ เออนี่ไงนี่ไงไอ้สีมาสีมาสีมาแล้ว
แม่ง ไอ้เหี้ย มันวิ่งมาก่อนเหี้ยโอมเลยอ่ะ
ปิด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 
เฮ้ย
ไอ้สีปิดเออ
อ่า อาซึบาราชิโนโทคิโนโตมาทาโนกา
มันมา มันมา
หนึ่ง
หนึ่ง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 สามตัวปะหนึ่งสามตัวปะ
เออ
หนึ่ง
ดูก่อน เลขหนึ่ง
เฮ้ยมุมไหนวะมุมไหนวะ
กูว่าไม่ใช่โค้ดเดียวอะ ไม่ใช่
มันไปแล้วมันไปแล้ว ปิดประตู
ไอ้พวกมึงนี่แหละ control room
เออ
หนึ่ง
สวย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 
สวยสวยสวย
สวยสวยครบครบครบปิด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 
ปิดก่อน แล้วไงต่อ bedroom เหรอต่อไปไป bedroom เหรอ
แล้วคราวนี้เราก็หาโค้ดโค้ดมีสามตัวโค้ดมีสามตัว เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
มันเปิดประตู
<laughs>
แม่เย็ดเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหันมามองดีกูตายเลยสัตว์
ไอ้ยอย่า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 ปิดอย่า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 อย่าอย่าอย่าไอ้ไอ้ไอ้ ไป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 
โอ้ยที่
เพื่อนกันมันกว่า
เราเราเราต้องหาโค้ดให้เจอไอ้เหี้ย
รวมกันมันกว่าดิ
อันนี้คือเลขหนึ่งอันเลขหนึ่งแล้วก็
เราเปิดประตูดีกว่าไหมเราจะได้จู้ง่าย
อ่า
เราต้องไปไหนต่อ bedroom เหรอ
มึงฆ่าตัวตาย สามห้าหนึ่งสามห้า
หาโค้ดหาโค้ด
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอันนี้เป็นเลขสามเหี้ยมันเป็นอันดับที่สามไอสัตว์
ๆไป
เหี้ยไอ้กูมีเย็ดแม่ไอ้สัตว์ไอ้กูมีสมาธิดีนี่เย็ดแม่
โดนผีเย็ดแล้วไอ้น้อง
เอาเอางี้เอางี้เราเราอยู่ในห้องห้าคนแล้วเราต้องประตูไอ้เหี้ย
ใครเนาะ
โอ้ยสีเอ้ย
ไอสัตว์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 ไม่ได้แดกกูหรอกไอควายไอผีโง่เหมือนประยุทธ์ไอสัตว์
นะเดี๋ยวก็โดน
ปาตาติปาตาเวรมณีสิขังพลังสื่อ
นะครับ
สีลังนิยานิยามิไอเหี้ยบุรพา
ยามียามีรู้จักว่า
ยามียามี
ข้าขอลงโทษเจ้าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
วันทามารีเปี่ยมด้วยพันสถานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรประสตรีใดๆ
ปิด
และพระเยซู
ปิดปิดให้หมดก่อนปิดให้หมดก่อนมัน
โอรสของท่านไอ้เหี้ยไฟในเฟรดี้ชัดๆไอ้สัตว์
ที่ยงตอง
มึงมึงจำไว้นะประตูตรงไหนเปิดมึงมึงเปิดอีกประตูอย่างเงี้ยนะ
หนึ่งเจ็ดสามอีกเลยมึงไง
หนึ่งหนึ่งแม่มึงอะ
กูบอกให้มึงออกไป
หนึ่งเจ็ด
ไม่
สาม
เกมนี้มันนานนะเร็วๆหน่อย
เฮ้ยเชี่ยแล้วไม่กล้าไม่เอา
สามเอาอย่าแกล้งกูกดดิ
ไม่ใช่เรื่องกูก่อนไอ้เหี้ยกูบอกเลยเจสาม
Maybe just a little.
เอาละสักนิดก็เพลงกูฮิตไปก่อยโอมกันดีกว่าและทั้งชีวิตมึงรอกูดิดเป็นเฮียอะไรอยากให้กูดัง
ห้าไอ้สัตว์หนึ่งเจ็ดห้า
พิมพ์เจ็ดเอ้า unlock desert
หนึ่ง
ได้ได้ได้
อ่าโอเค power
นี่นี่นี่มามาแลบมาแลบ
ได้ได้
แลบได้สองลู
แลบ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 
เฮียพัสเสินว่ะ
เห็นไหมล่ะมึงเห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องเล่นไอ้ควาย
ไอ้ แอนนี่
เล่นเกมเล่นเกมเฮียนี่แม่งต้องแดกน้ำมะนาวหลายลูกอะไอ้สัตว์
ไอ้สี่ไอ้สี่
แล้วกูกำลังแบบเปิดหนังสือกูกำลังกูกำลังเปิดหนังสือเว้ยแล้วกูหันไปเห็นพวกมึงโดนแหก
กูกูไปไอ้สี่ก่อนไม่ไหวอะ
เออพักคอกูมั่งเหอะ มันมา มันมา มันมา
ไอ้สัตว์ก็ใจ
มึงมึงไปที่ห้องเล็บกันให้หมดเลย
ไออมใจแตกไอ้เหี้ย
เรียกไปเลยมึงไปห้องเล็บกันให้หมด
บุรพารัศมีพระพุทธคุณนางบุรพารัศมีพระพุทธเตนางบุรพารัศมีพุทธเจนาง
บูร
สาบแช่ง
พาสมิง
ปัดเป่าสีชื่ออะไรไล่ปีศาจ
ไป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 
บูรพารัตมี
เปิดประตูเปิดประตูกูไปแล้วจ้า
อย่าลืมปิดประตูนะจ๊ะ
เฮียเฮียเฮีย
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ไม่ใช่มึงเปิดประตูอย่าปิดนะมึงเปิดประตูอย่าปิดนะจนกว่าคนจะครบอะ
I wanna lose my handshake.
บอกลิฟต์ตรงไหนวะ
I'm gonna take my horse to the roadhouse. I'm gonna ride to the animals. I'm gonna take my horse to the roadhouse. I'm gonna ride to the can no more. Break down,
โอเคโอเคกูมากูมา
I gotta be low.
เปิดประตูสิวะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เปิดประตูสิวะ
เอาละ ใช่ป่าวะใช่ป่ะหรือว่ามันต้องอย่างนี้วะ
อ่ะเบื่อเจ้าขอเท้า
<laughs> ว่ายังไงวะเนี่ย
ต้องแบบนี้เว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อมันต้องอย่างนี้มัน นี่ไง
เออเออเออฉลาด ไป E หนึ่งไป E หนึ่ง
ตายบ๊ายบาย
E หนึ่ง E หนึ่งห้อง E หนึ่ง
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ไม่ใช่อันนี้อ่ะไม่ใช่อันนี้อ่ะไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไอ้กูปิดประตูไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
แล้วเปิดเลย
E E หนึ่งอ่ะ E หนึ่งอ่ะ
อีหนึ่ง เอฟ หนึ่งอะ อีหนึ่ง เอฟ หนึ่งอะ
E หนึ่ง F หนึ่งเหรอ
มันมีสองห้อง
นี่ไงอันนี้แหละห้อง E หนึ่งอันนี้แหละห้อง E หนึ่ง
กูเจอ F หนึ่งแล้วอ่ะ นี่ไง กลับไปที่
เข้าไปเลย
generator เอ้ย กลับไปที่ลิฟต์กลับไปที่ลิฟต์
วิ่ง
ไอ้สัตว์ผีมันนอนอยู่เหี้ย
ไม่ไม่ใช่กลับไปที่ลิฟต์วิ่งเลยต่างหาก
ไอ้เหี้ยผีมันนอนอยู่แล้วกูตายไอ้สัตว์เนี่ยกูอยู่ลิฟต์เลยไอ้สัตว์
วิ่งแล้วจ้า
โอเค กูว้ามาละ
เอา
เอา part หนึ่งเจ็ดแล้ว
ไม่กูกูกด warp ให้กูกด warp ให้กูกด warp ให้
โอเค โอเค พระเจ้าไอ้สัส
ไม่ chapter หนึ่ง part one จบแล้ว
อ้าว โอเค งั้นก็จบคลิป แต่เพียงเท่านี้ ตัดแบบ BU Yea สไตล์ไง